สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวสัตว์กันนี่ อันนี้เป็นตัวแรกที่จะมาวิ่งโชว์ก็คือ Buffalo Blue Buffalo นี่แต่เรามีของเล่นสุดพิเศษก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ นี่ Dinosaur Tyrannosaurus มันสามารถพ่นน้ำได้ออกไข่ได้นะครับ ใส่ไข่เข้าไป พ่นไฟเปิดตรงนี้ อ่า อันนี้ Blue Buffalo ดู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 สังสังเกตที่ปากเจ้าตัวนี้นะครับ โอ้ เห็นไหม พ่นควันได้อย่างเฟี้ยวอ่ามาดูตัวอื่นบ้าง Dog Yellow dog โอ้ Elephant Green elephant ช้างสีเขียว Cow Pink cow วัวสีชมพู Horse ม้า Orange horse Dog Buffalo อ่า อันนี้ fish โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย